จะทำตามที่ พูดเอาไว้นะคะ ก็ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ สบายๆนะคะ อย่าได้เกรงอย่าได้เครียดกันนะคะ มันตึงไปค่ะ ให้มันหย่อนๆกันหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูนะคะ มีความตั้งใจแล้วก็จะทำให้ได้ให้เกิดขึ้นจริงค่ะ เพื่อประโยชน์ของชาวบางน้ำเปรี้ยวแล้วก็เยาวชนของประเทศไทยค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็มันเก่งอ่ะ เด็กมันเตะเก่ง แค่นั้นอ่ะ
ครับแล้วไง แล้วก็
เด็กมันเตะเก่งมันต้องมันก็ต้องได้ มันก็ต้องได้แบบ วัสดุแล้วก็ทรัพยากรที่ดีป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มันจะถึงจะสมกับคนเก่ง จริงก็คิดว่าเราจะเอาเงินคนไทยเนาะมาช่วยกันสร้างให้เด็กไทย เป็นแรงบันดาลใจเนาะให้เด็กไทยที่ ตั้งใจจะเตะฟุตบอลเนี่ยให้มันเก่งขึ้นมา จะได้มีแบบเนี้ยอีกหลายๆสนามเลย
นี่นี่มานี่มาเอ้ยมาไม่เอาหมดแล้วมานี่
รุดระวัง รุดถอยหลังระวัง รุดช้า
แปลงนี้เลย
ๆนี่นะ
อ่าเนี่ยเนี่ย แปลงเนี้ย
แปลงนี้เลย พี่ไลฟ์สดอยู่ป่ะ
เอาถ่ายภาพสบายสบายสบาย
กดไปก่อน